โอ้ย ได้เวลากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สวยละ กว่าสิแล้วการแล้วงานแต่ละเช้าแต่ละมื้อ เสร็จสวยก็บ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็คือเก่า มากินข้าวนำกันครับผม มาเด้อ กินข้าวนำพ่ออุบลครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับพี่น้อง แกงอ่อมไก่ กับข้าวอย่างเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ แนวแก้คาวนี่ครับพี่น้องผม บักม่วงสุก มื้อนี้ก็กินข้าวสวยอีกคือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเจ้า มา มา มื้อนี้ก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ยากเวียกยากงาน กว่าสิได้กินข้าวแต่ละมื้อ บ่ทันแล้วดอก เวียกงานก็ได้หลายอย่างโพด กินข้าวแล้วจั่งไปเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ยากนำฮั้วนำสวน ยากนำครัวเรือนเนี่ย หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย มา มา กินข้าวนำกันก่อนพี่น้อง ก่อนจะไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อ ลุงบินตำหลายแฮง แกงอ่อมน่องไก่ มื้อนี้กินง่ายๆ กับข้าวอย่างเดียวครับพี่น้อง แมงวันไปถือกินบักม่วงพี่น้องเอ้ย หลายครับ ขออนุญาตกัดเลย เทิงกินเทิงไล่บ่ได้เซามือเซาตีนดี แมงวันหลายพี่น้องเอ้ย แมงวันหลายแฮงพี่น้อง แมงวันหลายแฮง มันถืกกินบักม่วงนี่ครับพี่น้องผม บักม่วงสุก ยังมีพอได้กินอยู่ สิเบิดแล้วล่ะ เริ่มสิเบิดแล้ว กินผู้เดียวคือเก่าครับพี่น้อง ไม่ได้ แม่บ้านมากินแล้ว บ่ค่อยได้กินข้าวนำกันดอก ต่างคนต่างกิน เพิ่นหิวเพิ่นก็กินเลย รอกันบ่ได้ มันสวย ใบมะกรูด แกงกระดูกไก่ โอ้ยเนาะ ยุงกินตำหลายแฮง คูขาดอยู่นาก็ถมบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย งานในสวนก็เต็มอยู่ เฮ็ดบ่ทัน หญ้าในสวนก็ขึ้นท่วมต้นไม้เบิดล่ะ ทันได้เฮ็ด อยู่นาหม่องคูขาดก็บ่ทันได้อัดโศกอยู่ ไปกินบักม่วง ข้าวเจ้าบักม่วงจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง แก้คาว เพิ่นกินข้าวเหนียว <coughs> เพิ่นกินข้าวเหนียวบักม่วง กินข้าวเจ้าบักม่วงพี่น้อง ถุงกินตำนี่ก็ได้ แซ่บคือเก่าครับพี่น้องนะ ข้าวเจ้าบักม่วง
หมดเวร
ตบท้ายแก้คาว
เกี่ยวกับซีรีส์ มันก็รู้สึกว่าใส่น้ำ
เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้อิ่มแล้ว เฮ็ดการเฮ็ดงานต่อครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่รับชมคลิปให้ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมา มื้อนี้ก็เป็นวันที่ดี มีความสุขทุกผู้ทุกคนครับผม พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม